วันนี้ฉันไปคุยกับเจ้านายมา ไปถามเขาว่านี่ก็วันตรุษจีนทั้งที ไม่คิดจะแจกซองเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้พนักงานหน่อยเหรอ เจ้านายไม่ได้ตอบอะไร แต่ก็หยิบซองขึ้นมาปึกหนึ่ง ปึกเบ้อเริ่มเลย บอกว่าให้เอาไปแจกจ่ายให้พนักงานทุกคนโดยทั่วกัน แค่ฉันเห็นหน้าซองเท่านั้น ฉันน้ำตาไหลพรากเลย รู้สึกอิ่มเอิบใจขึ้นมาอย่างบอกไม่ถูก คงจะเป็นซองสีแดงสอดไส้แบงค์สีเทาสินะ เปล่า ซองผ้าป่า